บอสของกูนั้นชื่อ Zero Head มึงควรจะลงไปเช็ค มึงดูดีแล้วก็มี เอ้ยอ๋อแก๊งกูสู้จัดทำพวกมึงลงไปนอน พวกมึงนั้นไม่ใช่ดีเบต พวกมึงคงร่วงเป็นกองอ๋อถ้ามึงจะเทียบ มึงก็ควรมาลอง ก็มึงมันแค่เด็กเหี้ย I leave your name box on พวกมึงดูดิ พวกมึงนั้นคนละเกรด กูมีแต่ของพรีเมียม พวกมึงนั้นมีแต่เอดมึงอะคิดที่จะมาเทียบ แต่มึงนั้นไม่ได้ดีเบต มึงเจอพวกกูตบเกี้ยง ปากมึงก็เหมือนกับเป็ดอ่า The Boss ของกูนั้นชื่อ Zero Head มึงควรจะลงไปเช็ค มึงดูดีแล้วก็มีสไตล์แต่ขาดอย่างเดียวทำไมหน้าเหมือนควาย พวกกูนั้นไวเหมือนกับความเร็ว มือซ้ายของกูชิโดเฮล มึงใครที่อยากจะลองของพวกกูให้สองแค่มึงเสนอเดี๋ยวกูสนอง อยากจะเจอกับกูอีกภาคแต่มึงยังอ่อนกว่ากูสิบชาติ พวกมึงนั้นไม่หัดอีกมาก พวกมึงใช้ได้แต่แบบที่ลับลาบพวกมึงจะพลังของฮาคีคอเขาพลังมามือขวาอาชี แก๊งมึงจะโดนกูปิดเพราะมึงแดกเหล้าแต่กูแดกลิฟ
แก๊งกูสุจาน
ทำพวกมึงลงจนนอน พวกมึงนั้นไม่ใช่ดีเบต พวกมึงควรจะล่วงเป็นกองอ๋อถ้ามึงจะเทียบ พวกมึงควรจะลอง ก็มึง